หากพูดถึงนักเตะที่เป็นศูนย์กลางของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและยังคงเป็นกำลังหลักของทีมมาตลอดในหลายปีที่ผ่านมา บรูโน่ แฟร์นันเดสคงเป็นชื่อแรกที่แฟนบอลปีศาจแดงนึกถึง เพราะไม่ว่าเกมรุกของทีมจะขึ้นอยู่กับเขามากขนาดไหน เพลย์เมกเกอร์ชาวโปรตุเกสก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดในเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดบุกเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ 3-0 บรูโน่ทำ2แอสซิสต์และมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเกมรุกของทีม ส่งผลให้แฟนบอลปีศาจแดงในสนาม ร่วมกันร้องเพลงยกย่องเขาว่า ผู้วิเศษชาวโปรตุเกสของเรา จากผลงานดังกล่าวทำให้สถิติของเขาในพรีเมียร์ลีกพุ่งขึ้นเป็น 16 ประตูกับ 15 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ โดยหากนับการมีส่วนร่วมกับประตูทั้งหมด 31 ครั้งของเขา ถือเป็นรองแค่เพียงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ 54 ครั้ง และเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ 33 ครั้งเท่านั้นในฤดูกาลนี้ โดยสถิติของบรูโน่กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทำไปแล้ว 16 ประตูกับ 15 แอสซิสต์ เท่ากับว่าการมีส่วนร่วมกับประตูทั้งหมดคือ 31 ครั้ง ส่วนสถิติรวมกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคือทำไปแล้ว 95 ประตูกับ 81 แอสซิสต์จากการลงสนาม 277 นัด นักเตะที่สร้างสรรค์โอกาสมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ฤดูกาล 2015 อันดับ 1 บรูโน่ แฟร์นันเดส 505 ครั้ง อันดับ 2 เควิน เดอบรอยน์ 492 ครั้ง อันดับ 3 เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ 432 ครั้ง อันดับ 4 โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ 374 ครั้ง บรูโน่ แฟร์นันเดส ไม่เพียงเป็นแค่จอมแอสซิสต์แต่เขายังเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมมากที่สุดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา แซงหน้าเควิน เดอบรอยน์ เทรนต์ และซาลาห์ มีเพียงนักเตะระดับตำนานไม่กี่คนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเท่านั้น ที่สามารถทำได้ 50 ประตูและ 50 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีก ซึ่งบรูโน่ก็กลายเป็นหนึ่งในนั้น ร่วมกับชื่อของเวน รูนี่ ไลแอน กิก พอล สโคล เอริก คันโตนา และเดวิด เบคแฮม โดยเวน รูนี่นั้นทำไป 183 ประตูกับ 93 แอสซิสต์ ไรอัน กิก 109 ประตู 162 แอสซิสต์ พอล สโคล 107 ประตู 55 แอสซิสต์ เอริก คันโตนา 64 ประตู 51 แอสซิสต์ เดวิด เบคแฮม 62 ประตู 80 แอสซิสต์ สถิติเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสคือหนึ่งในแข้งที่มีอิทธิพลต่อเกมรุกของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมากที่สุดตลอดหลายปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 68 ล้านปอนด์จากสปอร์ติ้งลิสบอนในเดือนมกราคม 2020 บรูโน่ได้กลายเป็นหัวใจหลักของทีมมาโดยตลอด โดยหากเปรียบเทียบสถิติกับเควิน เดอบรอยน์ ซึ่งถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเพลย์เมกเกอร์ที่ดีที่สุดในยุคนี้ บรูโน่ก็ไม่ได้เป็นรองมากนัก โดยเดอบรอยน์นั้นทำไปแล้ว 70 ประตูและ 118 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีก ในขณะที่บรูโน่ทำไปแล้ว 62 ประตูกับ 50 แอสซิสต์ แม้ว่าเดอบรอยน์จะมีสถิติมากกว่าบรูโน่ แต่สิ่งที่ทำให้กัปตันทีมแมนยูโดดเด่นก็คือ ความสามารถในการทำประตูและสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีมมากที่สุดในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา นอกจากพรีเมียร์ลีกแล้ว บรูโน่ยังเป็นนักเตะที่ทำประตูและแอสซิสต์รวมกันมากที่สุดในยูฟ่ายูโรปาลีกอีกด้วย โดยมีผลงานที่เหนือกว่าผู้เล่นทุกคนในประวัติศาสตร์ในการแข่งขันนี้ โดยทำไปแล้ว 24 ประตูกับ 17 แอสซิสต์ แม้ว่าทีมของรูเบน อโมริมจะเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่บรูโน่ แฟร์นันเดสยังคงเป็นนักเตะที่แฟนบอลและเพื่อนร่วมทีมฝากความหวังไว้ได้เสมอ หากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องการกลับมาลุ้นแชมป์และทวงคืนความยิ่งใหญ่ในอังกฤษอีกครั้ง บรูโน่คือกุญแจสำคัญที่จะพาทีมกลับไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จ